ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel คลิปนี้เป็นซีรีส์เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในโปรแกรม Tinkercad นะครับ เป็นซีรีส์ที่ สิบ แล้วนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือสวิตช์กดติดปล่อยดับ อันนี้คือรูปร่างหน้าตาอุปกรณ์จริงนะครับ เราจะเห็นในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับ ตามนี้เลยนะครับ กดติดแล้วก็ปล่อยก็ดับนะครับ ก็คือตอนกดเนี่ยก็ ต่อการทำงานนะครับ สวิตช์ก็จะต่อวงจร ปล่อยปุ๊บก็จะตัดการทำงานของวงจรนะครับ เรามาดูสัญลักษณ์ของ สวิตช์นี้กัน อันนี้ก็คือ จะมีขาของ อุปกรณ์นะครับสองขาแล้วก็มีสัญลักษณ์ของปุ่มกดนะครับ ก็คือปกติ เขาก็จะเปิดวงจรอยู่นะครับ เมื่อกดปุ่มลงไป ตรงนี้หน้าสัมผัสของขาอุปกรณ์ก็จะต่อกันนะครับ ก็จะเป็นวงจรปิดนะครับ close วงจร ก็จะทำให้วงจรทำงานนะครับ เรามาดูในโปรแกรม Tinkercad กัน ตัวนี้อยู่ในส่วนของ Component Basic อยู่นะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Pushbutton ให้เราคลิกลงไปนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์มาวางที่ชิ้นงาน ของโปรแกรม Tinkercad เมื่อเราคลิกลงไปที่ตัวปุ่มกด จะพบว่า Pushbutton Name หนึ่ง ก็คือเป็นสวิตช์ตัวที่ หนึ่ง หรือ เอส ดับเบิลยู หนึ่ง นั่นเองนะครับ คลิกตรงไปที่ตัวอุปกรณ์เราสามารถ rotate นะครับ หมุนคลิกหนึ่งครั้งก็หมุน สามสิบ องศา โดยที่ขาของอุปกรณ์นะครับ ลองเอาตัวชี้เมาส์มาวางนะครับ Terminal สอง บี อันนี้คือขา สอง บี Terminal สอง เอ ขา สอง เอ ขา หนึ่ง เอ ขา หนึ่ง บี จะเห็นว่าตรงกันข้ามกันนะครับ หนึ่ง เอ หนึ่ง บี สอง เอ สอง บี นะครับ เวลาต่อใช้งานนะครับ ให้เรามองง่ายๆนะครับ ต่อใช้งานขาของอุปกรณ์นะครับ ก็คือให้ต่อขาที่เป็นมุมทะแยงนะครับ อย่างเงี้ย คือถูกต้องนะครับ เวลาไปต่อใช้งาน เวลากดสวิตช์มันจะต่อวงจรนะครับ แต่ถ้าเราต่อใช้งาน อย่างฝั่งตรงกันข้ามแบบนี้ครับ จะต่อฝั่งนี้ไปใช้งาน อย่างนี้คือผิดนะครับ ต่อวงจรไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นแล้วเวลาที่เราจะต่อใช้งาน จะต้องต่อในมุมทะแยงเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะทะแยงฝั่งนี้ก็ได้ หรือทะแยงอีกคู่หนึ่งก็ได้นะครับ คือต่ออย่างเงี้ยต่อเข้าไปใน วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เวลาต่อใช้งานนะครับจำง่ายๆนะครับ ให้ต่อมุมทะแยง อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์สวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ เดี๋ยวเราจะพบในซีรีส์ต่อไปนะครับ ในเรียนรู้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่อต่อไปนะครับ ในวงจร อิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับโปรแกรม Tinkercad เพื่อที่จะจำลองการทำงาน เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ